สนับสนุนคลิปนี้โดยช่อง GGROV นะครับ ก็เป็น channel cast เกมเกี่ยวกับเกม ROV นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV นะวันนี้ก็มีผมนะครับ Darkness Angel ในการทดสอบฮีโร่นะว่าระหว่างไอริแล้วก็เจ้า Nakroth นะว่าตัวไหนนะมันจะโหดกว่ากันนะในโหมด 1-1 นะผมมาทดสอบในโหมด 1-1 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าตัวไหนนะมันจะโหดกว่ากันนะสำหรับสองตัวนี้ แล้วก็แขกรับเชิญที่มาร่วมทดสอบกับผมนั่นก็คือคุณหมอกคราฟนะครับมาจากช่อง หมอกคราฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ให้ด้านล่างนะครับก็เพื่อนๆก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ อันนี้คือไม่สนว่าใครจะแพ้ชนะนะ บางทีผมอาจจะสู้เขาไม่ได้ก็ได้นะเพื่อนๆก็รอดูกันเองแล้วกันนะว่าใครจะชนะนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บของกันนะครับ มาครับต่างคนต่างไล่ล่านะครับ ต่างคนต่างมี skill หนีที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มาครับตอนนี้ผมเวล4เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ของเราดีตรงที่มี stun นะครับ มาครับเราเข้ามาเก็บฮิวกันก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องมาว่านะว่าเฮ้ยก็มึงเก็บฮิวไงพี่มึงก็เลยไอ้นี่ครับ คือแน่นอนครับใครเร็วกว่าคนนั้นต้องได้นะเพื่อนๆ ก็เจ้าสองตัวนี้ก็มี skill ที่ไอ้นี่เหมือนกันlag เขาบอกว่า lag นะครับ ก็ ผมไม่รู้นะว่าเขาใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนะครับ เอ้าเย่โอ้คุณหมอครับก็โหดเหมือนกันนะเพื่อนๆ
Are you afraid of the dark?
เขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้เหมือนกันเนาะของผมตอนนี้แค่รอของนะครับที่ไม่ออกไปไม่ใช่อะไรนะถ้าออกไปเราก็ตายนะเพราะว่าเราเป็นสาย fighter เราต้องรอของนิดนึงนะเพื่อน
I am you.
ๆนะครับ ก็แบ่งๆกันเนาะฮิวอะ เย็ดเคเขาก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมเข้ามาคือเขาหิวครับหิวคิวเข้ามากดถึงในป้อมนะผมก็เลยได้ไปเนาะก็ไม่ได้มีการเตรียมกันแต่อย่างใดนะเพื่อนๆใครหิวคิวกันนั้นก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดนึงนะ ผมเก็บเลือดก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า ถ้าเขามาผมอาจจะสู้เขาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปเติมเลือดนิดนึงเนาะ เมื่อกี้นี้เขาหิวคิวเกินไปนะเพื่อนๆใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ นี่คือ Nakroth ปะทะไอริสนะเห็นขอกันมาเยอะมากมายแล้วก็มีแต่คนอยากรู้ทั้งนั้นนะว่าระหว่างสองตัวนี้ครับตัวไหนจะโหดกว่ากันเนาะ ก็จะเอามาทดสอบให้ดูกันจัดๆตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ ว่าจะเป็นยังไงของเขาเหมือนจะเล่นเป็นดาบ critical มาก่อนนะผมเล่นเป็นดาบเจาะเกราะนะเพื่อนๆมาก่อนเนาะ แล้วก็มีเกราะด้วยนะสำหรับดาบนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันเนาะ ผมไม่ใช่สายคีนะครับ แต่ผมจะเล่นคีช่วงหลังๆเนาะ เหมือนเขาจะ ulti fail ไปนะท่านผู้ชม ก็นะคนเรามันผิดพลาดกันได้นะ ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรคือตั้งใจเล่นอยู่ตอนนี้ ผมก็ ulti fail เหมือนกันเนาะ สงสัยกลัวเขาได้เปรียบว่ะ นี่ครับ ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆ กล้องผมมันมี stun นะ ข้อดีของไอรินี่คือ stun ได้นะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ มันมี stun เนาะ มันก็มี stun นะเพื่อนๆมา เดี๋ยวเราเริ่มเจาะป้อมเลย เอาป้อมหนึ่งก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ มาครับ แตกไปหนึ่งป้อมแล้วนะครับ สำหรับการเจาะป้อมของไอรินะครับ มันอยู่ที่ step ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ผมใจนี่อย่างเดียวนะ มันอยู่ที่ step ด้วยเนาะ ว่าเขาอาจจะยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะสำหรับ Nakroth เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันจะหน่วงๆนะว่าถ้าใครเน็ตไม่แรงหรือว่าโทรศัพท์ไม่ดีจริงจะเล่นไม่ได้นะของผมก็พอเล่นได้อยู่นะของผมก็ไม่มีอาการหน่วงใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับ beta เนาะ เห็นว่าหลายๆคนไม่เล่นเซิร์ฟ beta เพราะว่าหนึ่งมันหน่วงแล้วก็มันจะไอ้นี่ด้วยนะครับ เหมือนเขาจะ ulti พลาดไปนะเพื่อนๆ ยังไงครับ ผมก็ตามเขาไม่ทันเนาะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆก็นี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าไอรินั้นจะค่อนข้างที่จะขาดลอยเลยนะครับเพื่อนๆนะผมก็จะเจาะป้อมให้เขาตื่นเต้นสักนิดนึงนะแต่ผมยังไม่จบแค่นี้นะเพราะว่าคลิปมันจะเร็วเกินไป เราก็จะรอนิดนึงนะเอาเดี๋ยวป้อมเขาจะแตกพูดเพลิน แต่ของก็ค่อนข้างห่างกันนะก็ห่างกัน 1,000 บาทนะเดี๋ยวผมบอกเขาก่อนว่ารอของเต็มดีกว่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากเอาเปรียบใครนะครับก็ รอของเต็ม มาเพื่อนๆตอนนี้ของก็เต็มทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ เราก็จะลองมากันนะว่าตัวไหนจะเก่งกว่ากันนับมาเลย อ้าว โอ้โหครับเพื่อนๆ รู้สึกว่ามันจะหายไปไวมาก ลองอีก โอ้ใจเย็นๆครับเพื่อนๆ คือตอนนี้เหมือนคุณมอคราฟจะไม่ไหว ผมจะลอง3ตานะครับ3รอบ จะลอง3รอบว่าจะไหวหรือเปล่า3รอบ คือเหมือนเขาจะออกของไม่เต็มหรือเปล่า ดาบอันสุดท้ายคืออะไร ใจเย็นๆครับ มาโอ้โห รู้สึกว่าจะ คือไม่ได้ <laughs> อันนี้คืออย่าว่าผมหยาบ Nakroth นะ คือแบบยังไม่ได้บายไอริเลยอะเมื่อกี้เนี่ย แบตเตอรี่ต่ำนะท่านผู้ชม มารีบเลยอย่างนั้น มาครับ เอารู้สึกว่า จะยังไง ยังไงครับ <laughs> รู้สึกว่ายังไงครับ <laughs> เปลี่ยนของ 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 <laughs> รอบสุดท้ายนะเพื่อนๆนะ ผมจะขายอันนี้ออกแล้วกัน อาเซียฮูดรู้สึกว่ามันจะโกงไปสำหรับเขานะ แต่ผมจะออกเป็นดาบตีเร็วมาให้ดูกัน แล้วมาดูกันว่ามันตีเร็วหรือเปล่า เขาจะเปลี่ยนของหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้เอามา มาครับรอบสุดท้าย รอบสุดท้าย มาเก็บเลือดก่อนนะท่านผู้ชม ยังไง เขากำลังพิมพ์อยู่นะ ผมยังไม่อยากทำอะไรเขาเนาะ ก็ให้เขาพิมพ์ไปก่อนละกัน ผมยังไม่ได้กด skill ไอ้นี่เลย เขารออะไรอยู่เอ่ย อ๋อ เร็วมากครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตีเร็วมากครับ ออกดาบตีเร็วมา ดูดิ ตีเร็วมากครับผมขอจบเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าก็นี่ด้วยนะยังไงก็ฝากกดไปติดตามช่องคุณหมอคราฟด้วยนะครับก็นี่นะครับไอริคือชนะแบบ ก็ค่อนข้างที่จะขาดลอยนิดนึงนะทั้งตอนที่ของยังไม่เต็มแล้วก็ตอนที่มีของนะครับก็นี่นะรอกันได้นะไอรินะบอกเลยว่าช่วงนี้ขยี้ให้หนักนะครับว่า สาวก Nakroth ก็อย่าพากันดิ้นนะอย่าพากันด่าผมแล้วกันนะครับ ก็คือไม่ได้มีการเตรียมคือผมไม่ได้บอกเขานะว่าต้องอ่อนให้ผมอะไรอย่างนี้อย่างนั้นนะคือก็ บอกเขาว่าเล่นตามความจริงเลยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากไปติดตามช่องคุณหมอครับแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ